สวัสดีครับทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องป้าเทปซีทุกคนทั้งลงทั้งหลายที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับเกมอะไร
เอา เกม Free Fire มั้ง
เฮ้ย พูดไปเรื่อย
เอาก็เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นเกม Minecraft
อ่าเราอยู่กับเกม Minecraft เช่นเคยนะครับทุกคนนะครับก็ขอโทษที่แบบ ไม่ได้ลงเกม Minecraft มา หลายวันขออภัยจริงๆอืม
สักพักเลย สักพักใหญ่ๆเลย
อย่าโกรธกันเด้อน้องๆ เอฟ ซี ที่รอดูอยู่นะก็ขอบคุณทุกคนที่ตามผมสองคนเล่นเกม Minecraft เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสร้างอีกแล้วครับ
สร้างอะไรดีล่ะวันนี้
ฮะ
สร้างอะไรดี
ก็มี เอฟ ซี ขอมาว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
นี่ไง นี่ อ่านดิ
อยากให้พี่สร้างบ้านใต้น้ำผมขอได้ไหมครับ
อือหือ ก็คือขอมาขนาดเนี้ย จะไม่ให้ได้ยังไง
ใช่
ต้องสร้างให้แล้ว วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านใต้น้ำตามที่ เอฟ ซี ขอนะครับ อ่ะไม่รอช้านะครับก็พวกตรงนี้เนี่ยเนี่ยพวกตรงพวกเตาผมเตรียมไว้แล้วที่คงที่ครับก็เตรียมไว้แล้วที่นงที่นอนนี่เอามาไว้ใกล้ๆเลยอยากนอนก็นอนไม่อยากนอนก็สร้างต่อจะได้เสร็จไวๆใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่ะไม่รอช้าครับสำหรับวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ขอขุดทรายก่อนแล้วกัน นี่แหละแถวๆนี้เลย
ขุดทรายก่อนใช่ไหม
ขุดทรายก่อนเลยเริ่มที่ทรายเลย
โอเคโอเค
น้องๆหนูๆอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่ขุดทรายพี่สร้างบ้านใต้น้ำยังไงเหรอ รอติดตามและที่สำคัญคนละไลค์ครับเป็นกำลังใจด้วยครับขอสักเท่าไหร่ดีน็อตวันนี้คลิปนี้
ไลค์ละพันก็พอแล้วเฮ้ย
ไลค์ละ
คลิปละไลค์เฮ้ย คลิปละไลค์ละพัน
โอ้ย
ถูกยังวะ
ฟังกูนะ
อืม
พูดง่ายๆคือคลิปนี้ขอหนึ่งพันไลค์
อ่า
นี่ง่ายเลยจบเลย ทำไมมึงต้องพูดอะไรให้มันยากวะ
ไม่รู้เดี๋ยวชอบอะไรยากๆไง
โอ้ยชีวิต
อะไรที่ได้มาง่ายไม่ค่อยชอบไง
เออแล้วถ้ายากชอบไหม
คงเป็นท่าออกกำลังกายแหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหม
ใช่แหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอขุดทรายแป๊บนะ
เออน็อตน็อตน็อต
อะไร
ช่วยกูด้วย
เป็นไร
เจ็บมือดิ
เอา เจ็บมือแล้วต้องทำไงอ่ะ
ไม่เล่นมุกอีกแล้วถ้ากูบอกว่าเจ็บมือเฮ้ยเป็นไรเจ็บมือวะ
เฮ้ยเป็นไรเจ็บมือวะ
อ่าที่กูเจ็บมือเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
กูเอามือขุดทรายไง เอาเอามาเผาสิ
เอามาเผาแล้วมีไม้ไหม
เออ ฮะ
ไม้
มันมีเตามีอันนี้อยู่อ่ะนี่เผาก่อนเลย
ใส่ไว้ก่อนเหรอ
ใส่ไว้ก่อนมึงใส่ไว้ก่อนเลยเนี่ยใส่ให้ครบเตานะเดี๋ยวกูไปเอาหาไม้ให้
โอเคโอเค
โหยลืมเตรียมทุกคน ลืมเตรียมพวกไม้พวกถ่านไอไอข้างบนบ้านมันมีอันนี้ไหม
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวกูขึ้นไปดูก่อนถ้าถ้าเกิดว่ากูขึ้นไปดูแล้วไม่มีนะเดี๋ยวไปช่วยกันหาไม้ด้วยเนาะ
โอเค
ไปตัดมงตัดไม้
มีไหม
ยังใจเย็นเพิ่งขึ้นมาถึง อือหือไม่มีแล้วกล่องหนึ่ง ไม่มีแล้ว ไม่มีพะยะค่ะ
ไม่มีเนาะ
ไปเลย
โอเคเราลองไปดู ไม้ก่อนทุกคน หายากด้วยนะที่สำคัญนะทุกคน โอ้โหโดดๆเลยวะได้ย
อืมนู่นนะอีกต้นหนึ่งอ่ะ
เออ
ช่วยกันช่วยกัน
เราไม่ได้เอาขวานมาเลยช่างมันเถอะ
ขวานอยู่กับกูเนี่ยมึงอยู่ไหนนี่
เออไม่ต้องหรอกเองไปหาตรงอื่นเลย
อืมโอเคโอเค อืม
อืมเสียงอีหยังวะ
โอเค โอ้ โอ้ขุดโคตรไวอ่ะ <laughs> ไอ้น็อต
อืม
ไอ้มันขุดโคตรไวอ่ะอืม
อยู่ไหนอะ
มาดิ
ครับ
โอ้โห ขุดโคตรไว ต้องให้มึงเอามาลองอ่ะ มาที่หมู่บ้านกลับมาที่หมู่บ้านก่อน
โอเคโอเค
เนี่ยตรงนี้ต้นไม้เยอะ กูอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย เจอยัง
เจอแล้ว อยู่ต้นไม้ทางหมู่บ้านนะ
อืม
มามาฝั่งนี้ นี่กูอยู่ฝั่งนี้เลย
นี่ไงเจอละ
ไหน
นี่ไง
มามา
เอานี่กูเอาขวานให้
มามามา
ตัดดูโคตรเร็วอ่ะ
คือว่ะ
ไม่ไง
โอ้โหโอ้โหโคตรจวนเลยว่ะ
ไปทางนี้
นี่ตามกูมา
นี่ตรงนี้ต้นไม้เยอะ
นี่นี่ตามกูมานี่
อืม
นี่ไง
ก็ทางเดียวกันปะเนี่ย
ทางเดียวกันเหรอ
เออทางเดียวกันไหม
โอเคโอเค
โอ้
มุดน้ำ ดูปะการัง ว้าว อุ้ยดอกไม้สวยด้วย
โห สถานที่โคตรสวยอะทุกคน ไหวไหม
ไหวปะ ไหวเกินโน้ต
ตัดให้หมดครับ ลักลอบทำลายป่าครับทุกคน
เอาไปกี่อันเนี่ย
อืม
เอาไปกี่อันดิ
เอาสักหกสิบห้าอัน ที่ตรงนี้แม่งโคตรสวยอ่ะ
เออ
น่าอยู่เนาะ
ดูดูธรรมชาติเนาะแต่เรามาทำลายมันละ
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่มั้ง ทุกคนเดี๋ยวดูทุ่งดอกไม้อย่างสวยทุกคนว่าสวยไหมแต่สวยเม้นสวยมาทุกคน อะไรนะ
หก
อืม
สามหก
โอเคโอเคกันนะ โอ้ยต้องเสียเวลาอีกโอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอ เอาเวลาตรงนี้ตัดไม้ก่อนนะทุกคนเตรียมมงเตรียมไม้ก่อนใช่ไหมน็อต
ใช่
โอเคครับ โอเคครับทุกคนโหผมใช้เวลาตัดไม้จนมืดค่ำเลยอะ
เออ
<laughs> ดูตัดจนขวานพังไปกันข้างนึงเลยอะโอเคน็อต ก่อนอื่นมึงพากูกลับบ้านดิกูจำทางกลับไม่ได้
ไปดิ โอ้ยจำไม่ได้อีกแล้วมาตามมา
จริงๆ โอเคโอเค เป็นคนขี้ลืมนะไอ้ห่า
เออเออแต่ว่าทางไหนวะ
แน่ มึงแกล้งปะเนี่ย
แกง
เอออย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์คนละไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ
ไม่ เฮ้ยหรือว่าบ้านเราอยู่ข้างบนนู่นวะ ฮะ
ไปตลกและไอ้ห่าเร็วๆเออก็พาไปสิ
นู่นมึงเห็นไหมหน่วยไกลๆนู่น ไปดำน้ำดูปะการังกัน ดูปะโอ้โห
ปลาหมึกปลาหมึก
น้ำน้ำตอนคืนนี้ไม่ค่อยสว่างเลยนะ
อืมแต่ก็วิวดีนะเล่นตอนกลางคืน
โอ้โหมึงว่ายน้ำไปกับกูได้ไงวะ
อ่าตรงนี้นี่เองฮะอยู่ใกล้ๆเอง
อ่ะก็บอกอยู่ใกล้
โอเคเอาทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนก่อนครับพรุ่งนี้เช้าเราเริ่มสร้างบ้านใต้น้ำกันเลยไปนอนเนาะ อ่ะโอเคครับเช้าละ ถึงเวลาสร้างละ เดี๋ยวไม้ใส่ก่อน โอเค ใส่ลูกเตา
โอเค
โอเคนะ โอเค
อ่า
ตอนนี้ก็รอ
เตรียมตัวเตรียมตัว
อืมรอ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 ก่อนเอ้ยน็อต
อืม
มึงครับนี้ให้กูได้ไหม
ครับอะไร
ครับพื้นพื้นไม้อ่ะเอาพื้นไม้หรือพื้นหิน
พื้นไม้เหรอ
คิดก่อนพื้นไม้หรือพื้นหินใต้น้ำ
อืมได้หมดเลยนะ แต่ที่ที่ที่รู้ๆอ่ะมันจะตั้งได้หรือเปล่าแค่นั้นเองมึงเข้าใจตรงนี้ไหม
ก็ตั้งต่อต่อขึ้นมาก่อนแล้วก็ตั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่มันจะยากหรือเปล่า
ไม่รู้ไงเราต้องตั้งกระจกก่อนไง
เออ
ใช่
เหมือนเดิมครับทุกคน คนละไลน์นะเป็นกำลังใจในการสร้างบ้านใต้น้ำหน่อยก็สำหรับคนไหนอยากให้ผมสร้างอะไรเลี้ยงอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ อ่าส่วนอันไหนที่ผมสร้างไปแล้วเลี้ยงไปแล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะไปดูคลิปเก่าๆด้วยว่าคลิปไหนผมทำแล้วผมผมเลี้ยงไปแล้วอะไรเงี้ยเออ
ไหนดูซิเสร็จหรือยัง ได้เก้าอันอยู่
กูว่ามันใช้ไม้เยอะขึ้นกันนะเนี่ยเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวกูจะไปลัก อย่าไปบอกใครนะ
ทำไมจะไปละ
กูจะไปอันเนี้ยไป ลักพวกไม้ หมู่บ้านเขาอะพอดีไม่มีคนอยู่แล้วอะ
อ๋อเอามาสร้างเลย
เออ อืมเอามาเป็นดินเป็นเผาอะเออฟืนอะฟืนเผาอะ น่าจะได้ใช่ไหม
ได้อยู่
อืม ไม่มีใครรู้เนาะ
ไม่มีหรอก โอเคได้แล้วเออเอามาไว้ก่อนแล้วกัน
อืม กลัวมันใช้เยอะ
สิบสองอัน ฝั่งนี้ยี่สิบอันอุ้ยได้อยู่เนี่ยโน้ตฝั่งนี้สิบห้าอัน ฝั่งนี้สิบสามอันเฮ้ยได้หกสิบอันแล้วว่ะ
จริงเหรอ
เออแล้วกูลองไปสร้างนะ
เออ
เอามุมไหนดีวะโน้ต
อืม
มุมไหนดี
เลือกที่มันสร้างง่ายๆแล้วมึงอย่าไปลงลึกนะลงลึกแล้วมึงต่อขึ้นยากนะ หายใจไม่ออก
อืม ลองดูสิ บ้านใต้น้ำของเราเหรอ อืม
จะเริ่มสร้างแล้วใช่ไหม อืม
ฮะ
จะเริ่มสร้างยัง
เริ่มละ
อ้าวแล้วครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มสร้างแล้วนะครับอย่าลืมนะครับคนละไลค์เป็นกำลังใจด้วย
เนี่ยเสร็จแล้ว
อืม
นี่บ้านใต้น้ำ
โอ้ มึงจะอยู่ยังไงแค่นั้น
อันนี้เป็นทางลงเนาะ
โอเคคิดเอา
ยังไงดีวะนี่ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
เสร็จไหมเนาะ
จะเสร็จไม่นอนนี่วันนี้
เดี๋ยวกูเอาที่ขุดก่อน
โอเครูปแบบจะออกมายังไงนอนี่ อืม อ๋อโอเคขุดไปเรื่อยอ๋อ ขุดใต้น้ำมันจะลำบากแต่เราขุดตรงนี้ได้ นี่ เวลาขุดใต้น้ำลำบากไหม
อืม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เพราะน้ำมั้ง
เพราะมันกดเราใช่ไหม
อืม โอเค
บ้านใต้น้ำ แล้วน้ำมันจะออกให้กูไม่ได้เหรอ
กูไม่รู้ทำไปเถอะ เอาไม่เอาลองปิดไว้ก่อน ลองปิดให้ทุกด้านก่อนคือทำแบบโง่ๆนะทุกคนจริงๆคือเราไม่รู้ด้วยอ่ะ โอเค โอ้ย กระจกนี่ถ้าต่อผิดก็คืออืมก็คือไม่มีแก้แล้วอ่ะ อุ้ยโดนดูดไปหาเลย
โอ้ย
โอ้ย
ยากเย็นจริง
มันยาก มันยากจริงๆ อันนี้คือมึงออกแบบเองเลยเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ
โอเคไปถอยนะถอยหน่อย
โอ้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  ไหวไหมเนี่ย
ไหว
เขาทำบ้านใต้น้ำยังไงวะ
ไม่ได้ศึกษาใด
เออเดี๋ยวคนเขาก็เม้นด่าอีกทีนี่เนาะเม้นว่าทำไมเราเล่นอ่อนแท้อีกแหละ
ๆอืม
โอ้ย
มีดราม่าอีกในทีนี้
อืม เป็นไงบ้าง ได้ยัง กูลองต่อเลยเด้อ
ไหวไหมเนี่ย
อืม
ไหวไหมเนี่ย
เนี่ยเลยอีกข้างหนึ่งนี่
ในน้ำขุดโคตรยาก
อืม โหดูทุกคน ผ่านไปอีกคืนแล้ว ชีวิตผมยังได้แค่นี้อยู่เลยอ่ะ
เนาะโน้ตมึงรีบตามไปตรงนั้นยังไม่ทันขุดเลย
ตรงไหน ตรงนี้ขุดแล้วนี่
นี่ตรงนี้ยังไม่ขุด
อ๋อยังนี่หว่า
เป็นไงวะ
อืม
เป็นไง
อืม
บ้าน บ้านใต้น้ำเราเป็นไงเนาะ
อืม
ต้องขอพรพระจันทร์น่ะว่าต้องขอพรพระจันทร์ว่า
อืม
ให้เสร็จเลยได้ไหมแบบปิ้งมาเลยอ่ะไม่ต้องสร้างอ่ะอะไรเงี้ย
อืม เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน และสิ่งที่หวังคนดูไม่ต้องการ
อะไรวะ
ได้แค่นี้จริงๆคนดูชอบหรือเปล่า แค่นี้ ที่น็อตโน้ตทำได้ ใช่ไหม
อืม
อันนี้บ้านใต้น้ำหรือบ้านบนหวานนะ
อืมทำตากอากาศอ่ะ
ใช่ไหม
อืม แล้วก็มุดเข้าไปไง
เป็นไง
อืม เป็นไงวะน็อต
อืม เป็นแบบเจ็บๆอ่ะ
ร้องดังเลยนะ
อืม
รอดปะนะ
รอดอึ๊บโอเค ต้องรอดมันต้องรอดอยู่แล้ว เออ โอ้ ทรมานจริงๆ
โอ้ย
เป็นจังไหน
หมดวะเฮ้ย มีไหมวะ อึ๊บ โน้ตเป็นไงวะ
อืม เป็นงงๆทำไมทุกคนผมขังแล้วอ่ะทำไม
ทำไมน้ำมันไม่ออกอ่ะ
เออ ผมพยายามแล้วอ่ะทุกคนผมไม่รู้ว่า อืมผมทำแล้วทำไมน้ำมันยังอยู่ข้างในอยู่อ่ะหรือผมต้องยังไงผมต้องทำยังไงอ่ะทุกคน
เออ
น้ำถึงจะออกไปอ่ะ พยายามแค่ไหนมันก็ได้แค่นี้โอ้ย ติดผิดอีก ดูดิ
อันนี้เหมือนไม่ได้ทำอ่ะเหมือนไม่ได้ทำบ้านนะอันนี้อ่ะ
อืม
อันนี้เหมือนทำตู้กระจกเลี้ยงปลา
เออ
เออดูมึงดู
พวดถั่วพวดถั่ว
เออ
ตู้กระจกเลี้ยงปลา
เนี่ย
ทุกคนมันได้แค่นี้อ่ะ
ปึ๊บ แล้วก็ลงไป แล้วน้ำมันคือบ่อหายอะนี่ผมต้องทำยังไงอะทุกคนน้ำมันถึงจะหาย อ่ะอันนี้คิดไม่ออกจริงๆนะ
อืม
น้ำนี่มันจะออกยังไงอะ
เออรีบลองเอาที่นอนมาปูนอนข้างไหนนี่มันเป็น
ได้เหรอ
ไม่รู้
เออลองดิลองดิ
ลองลอง หาอะไรทำไปเรื่อยอ่ะ
อืม ลองมาปูในน้ำดิเป็นไง
มา
ลองดิ ดูได้
เฮ้ย
ได้เหรอ
ได้ เฮ้ย
นอนดิ
ไม่ได้ว่ะมันยังไม่มืดหรือเปล่า ไม่มืดแล้วนี่หว่า
มืดแล้วแต่จะนอนได้หรือเปล่า วางได้เฉยเนาะเออหรือจริงๆแล้วบ้านใต้น้ำเขาทำกันแบบนี้หรือเปล่า
นี่เห็นไหม นี่ เอาวางตรงกลางน็อตวางตรงกลางนู้น
กลางเนี่ยเหรอ
เออเออเออ
ที่นอนนะ ปึ๊บ
แก้วนี่
เฮ้ย
เฮ้ยสวยนะสวยนะ
ได้เลยเอ้ยแล้วดูปลาดูปลาเออปลามึกปลามึกอ่ะ
เออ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 ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้ย กูว่านอนแต่ละทีนี่ ตุยแต่ละตุยได้เลยนะ
เออกลัวแบบไม่ตื่นอ่ะนอนแต่ละทีหายใจไม่ออกเดี๋ยวเอานี้ไปด้วย
เออ
อันนี้ไป ต่อ เฮ้ยแล้วมันเผาในน้ำได้ไหมวะลองดูลองดู
ลองดูดิเผื่อ
ครั้งแรกที่จะลองทำอะไรแบบนี้เลยนะทุกคนนะ อืมเอ้าน็อต
อ๋อโทษโทษ โทษโทษเจ็บไหม
หายหายใจก็ลำบากแล้วยังจะมาแกล้งกูอีก อืมลองดิ
ฮะ ได้เฉย
ไอ้น็อต มึงลองดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเราเราขึ้นก่อน ปึ๊บ ใส่เตา ปึ๊บมันได้อ่ะ
ได้การนะได้การนะ
มันได้การอ่ะ
โคตรเท่
เออ
แบ่งแบ่งดิเนี่ยแบ่งแบ่งให้กู
แต่นอนไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยตุยซะตุยซะ โอ้ โอ้ย โอ้ยจะรอดไหมนี่คืนนี้
ถ้าชอบกดไลค์ครับ
อืม
มึงว่าชอบไหม
ชอบไหม
เนี่ย
ทุกคนชอบไหม
คือประมาณนี้แหละเนี่ยลงไปก็นอนแอะแห่กันนี่
เออ
เฮ้ยแต่ได้การอยู่นะ นอนพูดไปเล่น
มันก็ได้อยู่เนาะ
อืม
เราไม่รู้ไงว่าน้ำมันต้องเอาออกยังไงอ่ะใครมีวิธีช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะทุกคนนะ
ใช่ ผมก็พยายามสร้างให้ทุกคนทุกคนนั่นแหละแต่ว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรอ่ะก็ศึกษากับคอมเมนต์กับ เอฟ ซี น้องๆหนูๆที่แบบคอยบอกแหละไม่อยากไปดูช่องอื่นๆก่อนไงเดี๋ยวมันจะฉลาดเกินไปเราอยากเล่นโง่ๆแบบนี้ตลอดไป ไปตลอด ยังไง
บางทีก็ฉลาดขึ้นมานิดนึงก็ได้
จริงเหรอ
เออไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน
และนี่ก็คือ บ้านใต้น้ำของเราสองคนนะครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะ
เฮ้ย แน่ใจว่าเป็นบ้านใต้น้ำ
อืม
กูว่ามันเป็นบ้านจมน้ำมากกว่านะ
พูดแล้วท้ออ่านะครับนี่ก็รอบๆนะดูรอบๆก่อนนี่นี่อ่ามาตามมานะ นี่นะฮะรอบๆประมาณนี้นะนี่ดูเอานะ ประมาณนี้เลยนะ วนดูเอานะฮะประมาณนี้นะฮะ เป็นยังไงครับ ทุกคนคือบอ ไม่คืออ้าวจบเลยนะฮะไปครับลงมาข้างล่างครับและนี่ก็คือบ้านใต้น้ำของผมนะครับ นี่นะครับ
โอ้ย
มีใครบอกว่าไม่ใช่บ้างอ่ะผมเถียงตายเลยนะนี่คือบ้านใต้น้ำเพราะเราอยู่ในน้ำนี่ไง
อืมใต้น้ำของแท้นี่
เนี่ย ของแท้มันต้องอย่างนี้ครับนี่เป็นไง โหใช้ได้นะ
อืม
แต่มันก็คงจะลำบากใจคนดูแหละดูทรงแล้วสำหรับ
เอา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 
part นี้ บางทีกูอยากนอนหลับไม่ตื่นเลยแบบเนี้ย
เหรอเออไม่ได้
ได้ไหม
เออเออโอ้ย โอ้เดี๋ยวจะไปเกิดที่ไหนอีกไม่รู้
อืมเกือบลืม
โอ้ โอเคทุกคน
โอเคสำหรับ part นี้ผม ได้เท่านี้จริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยบ้าง ผมจะเอาน้ำออกยังไงหรือมันออกไม่ได้ ก็บอกกันหน่อยก็ เป็นกำลังใจด้วยครับคนละหนึ่งไลค์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจและที่สำคัญอย่าลืมกดอะไรนะ
กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม